เรื่องย่อของ Gundam GQuuuuuuX เนี่ยนะครับ เริ่มต้นจากการที่อามาเตะยูซูฮะนะครับเรียนหญิงชั้นม.ปลายนะครับที่ใช้ชีวิต อย่างสงบอยู่ในโคโลนีในอวกาศนะครับไปเจอกับผู้ลี้ภัยสงครามนะครับชื่อเนียนก่อนที่ทางอามาเตะเนี่ยนะครับก็จะถูกดึงดูดเข้าหาตัวกีฬาใหม่ที่เกิดขึ้นในอวกาศนั่นก็คือกีฬาดวล mobile suit ผิดกฎหมายหรือว่า Clan Battle นะครับโดยทางยูซุฮิระเนี่ยนะครับก็ได้เข้าร่วมในการ battle ด้วยนะครับโดยลงทะเบียนเป็นนักต่อสู้ในชื่อมาชูนะครับเรื่องราวกันดั้มตัวนี้ก็ถูกตามไล่ล่าโดยกองทัพจากอวกาศนะครับแล้วก็บรรดาตำรวจโลกจะมีตัวละครที่จะมาปรากฏตัวต่อหน้าเด็กสาวตัวนี้นะครับชื่อชูจิอิโตะนะครับจะเป็นตัวละครฝ่ายชายนะครับที่จะมาปรากฏตัวต่อยูซุฮิระนะครับในการต่อสู้ครั้งนี้เป็นตัวละครที่มีปริศนาในการต่อสู้ที่เรียกว่า Clan Battle เนี่ยนะครับก็จะนำ mobile suit เข้ามา ใช้นะครับโดยเทคโนโลยี mobile suit เนี่ยก็จะเป็น mobile suit ล้ำยุคที่มนุษย์ได้ประดิษฐ์ขึ้นนะครับโดย mobile suit GQuuuuuuX เนี่ยก็จะเป็นของ pilot ที่ชื่อว่ามาชูนะครับก็คือตัวเอกของเราเนี่ยนะครับเป็นคนขับภาคนี้เป็นผู้หญิงอีกแล้วนะครับก็จะมีการเข้าร่วม Clan Battle นะครับก็สู้กันเป็น clan นะครับเป็นทีมในฐานะหุ่นในสังกัด clan ที่ชื่อว่า Pomeranians นะครับ